สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเลเซอร์ AKITA แสงเขียวนะคะ มาพร้อมกล่องเก็บและขาตั้งนะคะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้ไปมีตัวเลเซอร์ รีโมท มีปรับสูงต่ำ แบตเตอรี่ 2 ก้อน ขาตั้งเล็ก 3 ขา มาดูกันที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น 12 เส้นนะคะ 3 แกน และด้านบนนะคะจะเป็นลูกน้ำให้ลูกค้านะคะ เพื่อความแม่นยำ และมาดูตัวต่อมานะคะ อันนี้เป็นรุ่น 16 เส้น 4 แกนนะคะ มีแกนให้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีลูกน้ำนะคะ เพิ่มความแม่นยำมั่นใจให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเลเซอร์รุ่นนี้กันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้ลูกค้าใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเลือกใช้เป็นรีโมทก็ได้นะคะ หรือจะปรับที่ตัวเครื่องนะคะ เปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ กดไปที่ตัว H นะคะ ลูกค้าจะได้เส้นแนวนอนแบบนี้ ตัว V จะเป็นเส้นแนวตั้งนะคะ และรุ่น 12 เส้นของเรามีจุดตัดด้านล่างด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานกลางแจ้งได้เลยนะคะ ถัดมานะคะ รุ่นนี้ของเรามีระบบแจ้งเตือนการเอียงนะคะ ซึ่งให้ลูกค้ากดไปที่ปุ่มเปิดปิดตรงกลางทิ้งไว้ประมาณ 2 วิ เสียงก็จะหายไป และมาต่อที่รุ่น 16 เส้นนะคะ ให้เราใส่แบตเตอรี่เหมือนกันกับรุ่น 12 เส้นนะคะ รุ่น 16 เส้นของเราจะมีเส้นแนวนอนให้ 2 เส้นนะคะ แบบนี้เลย และแสงของเขาจะออกไปรอบทิศเลยนะคะ สามารถหางานฝ้างานกระเบื้อง หรือว่าจะเป็นงานติดตั้งไฟนะคะ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้เหมือนกันเลยค่ะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ รุ่นนี้มีฟังก์ชันเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ แบบนี้เราสามารถใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายเลยนะคะ อีกทั้งยังสามารถปรับไฟกระพริบได้นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้ถือว่าโอเคมากเลย และความสูงจากพื้นนะคะ ไม่เกิน 1 เซน สามารถหางานกระเบื้องได้สบายเลยนะคะ และรุ่น AKITA ของเรานะคะ สามารถยึดติดกับเหล็กแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้า สามารถหางานบันไดได้สบายนะคะ หมุนปรับหาองศา หรือลูกค้าจะยืดเข้ายืดออกนะคะ ได้หมดเลย สินค้าของเรามีรับประกัน 6 เดือน ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งแอดมินในห้องแชทได้เลยค่ะ